ข้อมูลทั่วไปของชุมชน บ้านหนองปลาไหล หมู่ที่สิบ ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ชาวบ้านอยู่กันเป็นชุมชนเล็กๆ สมัยก่อนจะมีปลาไหลเป็นจำนวนมาก ในแม่น้ำลำคลองที่ไหลผ่านบริเวณหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านจึงเรียกติดปากกันมาว่า บ้านหนองปลาไหล จนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมนายไพโรจน์พลอยศรีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านหนองปลาไหลตำบลประดูยืนอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับสำหรับหมู่บ้านหนองปลาไหลหรือหมู่ที่สิบนะครับจะเป็นการพัฒนาหมู่บ้านแบบใช้กรรมการหมู่บ้านและเป็นการพัฒนาแบบมีแบบแผนนะครับโดยจะแบ่งการรับผิดชอบของคณะกรรมการว่าใครจะรับผิดชอบในด้านใดนะครับครับสำหรับหมู่ที่สิบบ้านหนองปลาไหลนะครับการพัฒนาเดิมก็คือเป็นการพัฒนาต่อจากผู้ใหญ่สุรินทร์พลอยศรีนะครับก็คือท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบห้าปีหรือสามสมัยนะครับดังนั้นผมก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วพัฒนาต่อจากท่านเพื่อเป็นการสานต่อและให้หมู่บ้านพัฒนาไปในทิศทางเดียวกับที่ท่านทำไว้นะครับดังนั้นกรรมการหมู่บ้านชุดเดิมกับชุดปัจจุบันนะครับเป็นชุดเดียวกัน
รายนามคณะกรรมการหมู่บ้าน นายไพโรจน์พลอยศรี ประธาน นายวิสูตรชูศรี รองประธานคนที่หนึ่ง นายประเทือง เหล่ากสิการ รองประธานคนที่สอง นายชูชีพ เฟือแก้ว เลขานุการ นายสุรินทร์พลอยศรี เหรัญยิกนางพิสมัย ชูศักดิ์ กรรมการ นายสมยศ ประสิทธิ์เกตกัน กรรมการ นางโกศล กสิกิจ กรรมการ นางบุญเปี่ยม นาคสิงห์ กรรมการ นางคำหนึ่ง แรงเขตกิจ กรรมการ นายอุดร บุญยง กรรมการ นายภพ ขยันกสิกรรม กรรมการ นางวิรัต ชัยชนะ กรรมการ บ้านหนองปลาไหล เป็นหมู่บ้านทำการเกษตร ทำนาเป็นส่วนใหญ่ เดิมเป็นพื้นที่เชิงเขา อาณาเขตติดต่อกับเขาดินแดง เป็นพื้นที่แห้งแล้ง แต่ปัจจุบันเป็นพื้นที่ได้รับน้ำจากเขื่อนทับเสลา ที่กั้นกักเก็บน้ำในเขตป่าห้วยขาแข้ง ลงสู่แม่น้ำลำคลอง ตามธรรมชาติ ไหลลงมาสะสมตามไร่นา ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ตลอดปี ภูมิอากาศเหมาะสมกับการทำนา ทำไร่ สามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง ทำให้ราษฎรมีสภาพความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี จนถึงปัจจุบัน
ครับ สำหรับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของหมู่ที่สิบบ้านหนองปลาไหลก็จะเป็นสวนของลุงทิมกสิกิจนะครับลุงทิมจะปลูกผักพืชผักสวนครัวรั้วกินได้หรือจะเป็น ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับหรือจะเป็นทางด้านของต้นไม้ยืนต้นเป็นพืชผักสวนครัวหรือเป็นพวกปลา ไก่ แล้วก็เป็นพวก พืชผักสวนครัวผลไม้ทางลุงทิมปลูกไว้ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ เป็นทางด้านพวกพืชผักสวนครัวก็จะเป็นพวกกระชายขิงข่าตะไคร้ ส่วนพวกสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นพวกไก่พวกหมูพวกเป็ด แล้วก็เป็นพวกปลา นะครับ แล้วก็สำหรับลุงจะใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็น เป็นแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง
ทำนาเพียงห้าไร่ ได้ข้าวกินตลอดปี พืชไร่ไม้ผลดีแฝงแตงกวา ห้าไร่พอ บ่อน้ำสามไร่นั้นเลี้ยงพืชพันธุ์ปลาในบ่อ สองไร่เป็นเรือนหอ พอให้มาทฤษฎีใหม่ ตราบใด
ครับผมก็ขอแนะนำทางลุงทิมนะครับเป็นเจ้าของสวนหรือ เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเดี๋ยวเชิญพบกับลุงทิมเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับลุงครับ
อ่าสวัสดี
สวนของลุงเนี่ยตอนนี้ปลูกพืชผักสวนครัวหรือเป็นต้นไม้ยืนต้นเป็นพวกอะไรบ้างครับ
มี ก็มีต้นยางมีไม้สัก มี ไอ้มันมีทุกอย่างอะครับนึกไม่ค่อยออก มีมะ
ส่วนพวกพวกพืชผักสวนครัวนี่จะเป็นอะไรบ้างครับลุง
มีพริกมีมะเขือฟักทอง ทุกอย่าง
ครับแล้วก็ส่วนเป็นไม้เจ็ดระดับนี่เริ่มจากอะไรครับระดับแรก
ไม้สักไม้ยาง ไม้ อะไรประดู่ไม้ฮอกกานี
อันนี้เป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงนะครับลุงเลี้ยงอะไรบ้างครับเนี่ย
สัตว์เลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา นี่ฮะ
แล้วก็ส่วนผลไม้ล่ะครับลุง
ผลไม้มีส้มมีมังคุดมีมะปราง ลำไย
อันนี้คือมีผลไม้กินตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ
มีตลอดทั้งปีครับ
แล้วก็ส่วนเป็นพวก สวนครัวจริงๆครับอย่างเช่นตำรั้ว
ตำรั้วก็มีไอ้ชะอมมี
รั้ว
เนี่ยชะอมกระถินมีพร้อมครับ
แล้วมะม่วงนี่คือมีมะม่วงพันธุ์อะไรบ้างครับลุงเนี่ยครับ
มีมะม่วงน้ำดอกไม้มี หกล่องมี อะไรมันหลายๆอย่างนึกไม่ค่อยออกครับ
อืมครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ใช่ไหมครับที่เขามาแจกเมื่อวันนี้ใช่ไหมครับเป็นพวกอะไรบ้างครับกบ
ใช่ใช่ใช่ พวกกบพวกปลา
แล้วก็ ปลาดุกใช่ไหมครับ
ปลาดุก
ครับ ก็ขอบคุณทางด้านลุงทิมนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ เราและเป็นคนที่นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นในที่ประชุมลุงก็จะมาแนะนำการทำงานหรือการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ลุงก็จะมาแนะนำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าวิธีการ เลี้ยงของลุงเป็นยังไงบ้างครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเยี่ยมชมกลุ่มพริกแกงหรือกลุ่มต้นกล้าอาชีพหนึ่งศูนย์แปดนะครับที่มีนายสุรินทร์พลอยศรี เป็นประธาน นางศรีอุทัย แก่นเขตการเป็นรองประธานนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาถามกันว่ากลุ่มพริกแกงซึ่งประสบความสำเร็จเนี่ยทาง ทางกลุ่มดำเนินงานอย่างไงนะครับเดี๋ยวเราไปฟัง ทางคุณศรีอุทัย ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง กลุ่มต้นกล้าอาชีพหนึ่งศูนย์แปดโดยเป็นกลุ่มแม่บ้าน ของบ้านหนองปลาไหล ที่ได้รับรางวัล จากจังหวัดอุทัยธานีอันนี้คือ พริกแกงเผ็ดเดี๋ยวเราพบกับคุณศรีอุทัยเลยแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศรีอุทัยแก่นเขตการนะคะ เป็นรองประธานกลุ่มต้นกล้าอาชีพหนึ่งศูนย์แปด ซึ่งมีนายสุรินทร์พลอยศรีนะคะเป็นประธานสำหรับประวัติความเป็นมาของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเกิดจากการที่ว่าสมาชิกส่วนหนึ่งไปอบรมต้นกล้าอาชีพ ที่อบรมที่โรงเรียนบ้านทุ่งสำแท่ง เมื่อจบออกมาแล้วนะคะ เราก็มารวมกลุ่มกัน ก็จะรวมกลุ่มกันได้สิบสองคน ซึ่งตอนนั้นก็จะลงหุ้นกันอยู่ที่คนละห้าร้อยบาท ก็จะได้เงินอยู่ หกพัน บาท ซึ่งจะมาใช้เป็นทุนหมุนเวียน แล้วเราก็มาคิดกันดูว่าเราจะทำอะไรกันดี เราก็มามองเอ่อ วัตถุดิบที่เหลือใช้ในชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ จะเหลือใช้เหลือกินอยู่ เราก็เลยจะมาแปรรูปให้เกิดคุณค่า ทาง วัตถุดิบของเรานะคะ ก็เลยมาลงตัวกันที่ทำพริกแกง ซึ่งเดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อยตำพริกแกงกินกันเองแล้วจะส่วนมากจะซื้อ ก็เลยสรุปกันมาว่าน่าจะทำพริกแกงขาย ซึ่งพริกแกงของเราตัวนี้นะคะก็จะเน้นที่คุณภาพ ซึ่งจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน ซึ่งเราจะไม่ใช้สารเคมี พริกแกงเผ็ดของเรานะคะ ก็จะจำหน่ายอยู่โดยทั่วไปนะคะ โดยจะ มีคนมารับไปขายตาม ตลาดนัด แล้วก็ตามสินค้าโอท็อป ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะซื้อพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ บ้านหนองปลาไหล ก็ติดต่อที่ดิฉันได้นะคะ นางศรีอุทัยแก่นเขตการ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สอง แปด หก แปด สาม ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณทางพี่ศรีอุทัยแก่นเขตการนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพริกแกงในวันนี้ขอขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณครับท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่รับชมวิดีทัศน์การนำเสนอของหมู่ที่สิบบ้านหนองปลาไหลผมนายไพโรจน์พลอยศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านหนองปลาไหลตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ขอจบรายงานเท่านี้นะครับขอบคุณครับ